สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับศึกมวยดีวิถีไทยครับแข่งขันกันที่สนามมวยกองทัพอากาศ เริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยงตรงนะครับแต่ว่าจะไปถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง 8 ในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดกันเลยนะครับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นเจอกับเพชรดำสกสุไหงยิมในพิกัดกันที่116 ปอนด์ เพชรพยัคฆ์นะครับนักมวยศรีสะเกษซ้อมศิษย์กำนันเหน่งอายุ 16 สูง 170 นะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรง วงในปั้มตีดีนะครับมีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนชาย 8 BCK ยิม 10 สิงหา 68 ที่กองทัพอากาศต่อย 115 ปอนด์ ส่วนเพชรดำสกสุไหงยิมนะครับเมื่อเช้าช่างได้เมื่อวานนี้นะครับช่างได้ 115.8 ขาดจุด2มวยศรีสะเกษซ้อมสกสุไหงยิมอายุ 19 สูง 170 เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะขวาต่อยขวาอาวุธรุนแรงแม่นคมวงในมีขวางหน้าแทงนะครับ ล่าสุดเลยชนะคะแนนสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลแล้วก็ชนะคะแนนสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพล2ครั้งซ้อนที่อ้อมน้อยนะครับต่อยที่119 ปอนด์แล้วผู้ชนะของคู่นี้นะครับชี้ชัดฟันธงไปที่เพชรดำสกสุไหงยิมจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นไปได้ครับ ไปว่ากันต่อที่คู่2ของการถ่ายทอดสดแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบเจอกับเพชรสีคิ้วสจวิชิตแปดริ้วในพิกัด139 ปอนด์แบงค์ไทยช่างได้ 139.7 ลดจุด7มวย101ซ้อมปอปวินอายุ 25 สูง 166 เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในสอดในไล่แขนแทงเข่าดีอาวุธหนักแรงเคยชนะน็อกมานะครับล่าสุดแพ้คะแนนวันชนะโบเมืองพาน 17 สิงหา 68 ที่กองทัพอากาศแล้วก็แพ้น็อกยก 3 เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มที่สุราษฎร์ครับ ส่วนทางด้านของเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้ว 140.1 ลด 1.1 มวยโคราชซ้อมที่สจวิชิตอายุ 23 สูง 173 เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่ประเภทมวยเข่านะครับอาวุธมีทั้งนอกมีทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวนะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนพญาเสือกอก้องเกียรติ 16 สิงหาคม 68 ที่ออมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนพร้อมพเด็จหนุ่มไฟคลับที่กองทัพอากาศนะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันครับผู้ชนะของคู่นี้ผมชี้ชัดฟันธงไปที่เพชรสีคิ้วสจวิชิตแปดริ้วครับจะแก้มือเอาชนะแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คุยของการถ่ายทอดสดฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องก่อนนะครับมวยพักยก2 4ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก2 4สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก2 4ก็แอดไลน์ไปที่ @pak24 @pak24 มวยพักยก24ขอบคุณด้วยครับ ไปดูกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดครับสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างพงศิริสจวิชิตแปดริ้วเจอกับการชัยจิตเมืองนนท์ในพิกัด126 ปอนด์พงศิริชั่งได้ 126.4 ลดจุด4ส่วนการชัยชั่งได้ 125.9 ขาดจุด1พงศิรินักมวยโคราชซ้อมอยู่สจวิชิตแปดริ้วอายุ 27 สูง163 เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานาน ประเภทมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีวงในนะครับขวางหน้าแทงแรงนะครับสู้ดีมีฮึดตลอดหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุดแพ้คะแนนชัยมงคลภูเก็ตไฟขับที่อ้อมน้อย126 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่กองทัพอากาศ127 ปอนด์ ส่วนคู่ชกครับการชัยจิตเมืองนนท์นะครับมวยยโสซ้อมจิตเมืองนนท์อายุ 22 สูง165เป็นมวยขวา ประเภทเปิดเกมเดินนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงโยนแทงเข่าดีนะครับปั้มตีแข็งแรงหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีเหมือนกัน ล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งเพชรท่าเรืออินไฟสไตล์6กันยายน68ที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนตุยลินทัศน์ในศึกวันลุมพินีนะครับ คู่นี้หน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีทั้งคู่ขอซื้อไปที่กระดูกประสบการณ์ของพงศิริสจวิชิตแปดริ้วครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะการชัยจิตเมืองนนท์ไปได้ครับและก็2ไปปิดท้ายกันที่2ตัวคัด2ตัวชอบศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันนี้นะครับขออภัยมีอีกคู่5นะครับคู่5เนี่ยหรือว่าเป็นคู่4ของการถ่ายทอดสดนะครับพยัคฆ์ลำพองเจอกันกับฟ้าเพชรโตโยต้าระยองในพิกัด100 ปอนด์นะครับพยัคฆ์เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับส่วนฟ้าเพชรก็เป็นมวยบู๊เตะหนักต่อยแรงเหมือนกันนะครับ กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันครับผู้ชนะมองไปที่พยัคฆ์ลำพองอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้จะชนะฟ้าเพชรโตโยต้าระยองไปได้ครับไปปิดท้ายกันที่2ตัวคัด2ตัวชอบของมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้นะครับ ชอบนะครับ2ตัวชอบที่ เพชรสีคิ้วสจวิชิตแปดริ้วแล้วก็ชอบที่พยัคฆ์ฟ้าชอบที่พยัคฆ์ลำพองขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ